พร้อมนะครับ ซึ่งระบุบอกว่าหญิงตั้งครรภ์ที่จะทำแท้งได้เนี่ยต้องอยู่ในกรณีพิเศษก็คือมีปัญหาทางสุขภาพกาย หรือว่าปัญหาทางสุขภาพจิต โดยต้องผ่านการเห็นชอบรับรองจากผู้ประกอบวิชาชีพเวชกรรมอย่างน้อยเนี่ย1คน รวมถึงกรณีของหญิงที่ตั้งครรภ์ที่ถูกข่มขืน ถึงแม้ว่าจะเป็นผู้ที่ทำแท้งได้ก็ตามนะครับ
โดยข้อบังคับดังกล่าวนะคะยังไม่ครอบคลุมกรณีหญิงที่ตั้งครรภ์โดยไม่พร้อมค่ะจึงมีการผลักดันเพื่อปรับแก้ประมวลกฎหมายความผิดอาญาให้ละเว้นโทษผู้ประกอบวิชาชีพเวชกรรมและหญิงตั้งครรภ์ที่มีอายุครรภ์ไม่เกิน 12 สัปดาห์หรือว่า 3 เดือนค่ะ
ถ้าเราเชื่อว่าบริการทำแท้งเนี่ยเป็น บริการสุขภาพ ทุกบริการสุขภาพไม่มีบริการไหนไม่ต้องวินิจฉัย แต่ถ้าหากว่าทำให้มันผิดกฎหมาย แล้วผู้หญิงคนนั้นเดินไปที่ คลินิกทำแท้งเถื่อนหรือซื้อยาทางอินเทอร์เน็ต จะไม่มีการ วินิจฉัยแบบนี้เลย ซึ่งนั่นคืออันตราย
เข้าใจความคิดเห็นของคุณหมอแล้วนะคะบอกว่าถ้าการทำแท้งมันเป็นบริการทางสุขภาพนั่นหมายถึงว่าต้องผ่านการวินิจฉัยของแพทย์ก่อน
อา
อืม
ค่ะ
นะคะจะได้ปลอดภัยด้วยนะคะแล้วก็ให้คุณหมอเขาเป็นคนตัดสินใจวินิจฉัยดูว่าเอ้ยเราจะทำอย่างไรกันดีนะคะแต่ถ้าเกิดไปใช้บริการของคลินิกทำแท้งเถื่อนโอ้โหอันนี้อันตรายมากๆเลยส่วนอีกท่านหนึ่งที่ออกมาให้ความเห็นเหมือนกันนะคะก็คือศาสตราจารย์นายแพทย์พิเศษลุมพิกานนท์ค่ะท่านเป็นที่ปรึกษาราชวิทยาลัยสูตินรีแพทย์แห่งประเทศไทยนะคะท่านบอกว่าการปรับแก้กฎหมายฉบับดังกล่าวเนี่ยก็จะช่วยลดปัญหาการทำแท้งเถื่อนแล้วก็เปิดโอกาสให้หญิงตั้งครรภ์เนี่ยเขามีสิทธิเลือกทำหน้าที่ของเขาตามเสรีภาพของเขากันด้วยนะคะ
ค่ะสำหรับเรื่องนี้เนี่ยก็เป็นเรื่องที่มันมีอยู่แล้วล่ะในต่างประเทศแต่สำหรับบ้านเราก็อาจจะเป็นเรื่องใหม่นิดนึงเพราะว่าเป็นเมืองพุทธด้วย
ใช่ใช่ มันเซนซิทีฟกับความรู้สึกอะนะคะ
ความเซนซิทีฟนิดนึงก็ยังคือจนถึงทุกวันนี้ก็ยังมีแบบเถียงๆกันอยู่บ้างนะคะว่าตรงนี้
ใช่ คำว่าพร้อมไม่พร้อมเนี่ยมันเกิดขึ้นได้หลายอย่างค่ะคุณผู้ชมอย่างเช่น
อาค่ะ
เรื่องของการถูกกระทำทำแท้ง
อา
อืม
หรืออะไรอย่างเงี้ยอันนี้ในมุมนึงเราก็เห็นใจนะคะแต่สำหรับบางคนที่ไม่ได้ดูแลตัวเองอะรู้เท่า
ค่ะ รักสนุก
ครับ
รักสนุก
รักสนุกแต่ไม่ป้องกัน
นั่นแหละนั่นแหละนะก็อาจจะทำให้ยังมีข้อถกเถียงกันอยู่เดี๋ยวรอดูความชัดเจนกันอีกครั้งนะคะแต่
อืม
ค่ะ
ก็นำมาแจ้งรายละเอียดให้ได้ทราบกันเบื้องต้นก่อนค่ะ